สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้เราจะมาเล่นสีน้ำกันนะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานชุดที่ สิบสี่ ขึ้นมา อ่า ใบงานชุดที่ สิบสี่ ก็จะมี หน้าตาแบบนี้นะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าในรูปภาพเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่า เด็กๆดูซิว่ามีอะไรบ้างคะ อ่า มีรูปอะไรคะ พระอะไรคะ พระอาทิตย์ใช่ไหมคะ ต่อไป รูปอะไรคะ พระจันทร์ อ่ะ ต่อไปล่ะคะ รูปอะไรเอ่ย รูปดาวนะคะ อ่า วันนี้นะคะเราจะมาใช้อุปกรณ์ อ่า แปรงสีฟันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้แปรงสีฟันเก่าๆที่บ้านของเด็กๆนะคะ เอ๊ะ ที่บ้านเด็กๆมีแปรงสีฟันเก่าๆไหมคะ เห็นไหมคะ อ่า แปรงที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เราก็สามารถเก็บไว้ทำงานประดิษฐ์หรือศิลปะต่างๆได้นะคะ เด็กๆ แล้วก็จะมีสีน้ำนะคะ แม่สีที่คุณครูสอนไปใช่ไหมคะ แม่สีมีกี่สีเอ่ย มีด้วยกันสามสีใช่ไหมคะ อ่ะ ทบทวนหน่อยค่ะ มีสีอะไรคะ สีเหลือง สีแดง สีน้ำเงิน อ่า แล้ววันนี้นะคะ คุณครูจะใช้สีเหลือง แล้วก็สีส้มนั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆคิดว่าแม่สีเนี่ยมีสีส้มไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วทำยังไงนะ ทำไมถึงมีสีส้ม ก็เพราะว่าคุณครูใช้สีแดง แล้วก็สีเหลืองนะคะ ผสมกันก็จะได้เป็นสีอะไรคะเด็กๆ อ่า สีส้มแบบนี้เองนั่นเองค่ะ อ่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดีดสีนะคะ จากแปรงสีฟันนั่นเองค่ะ พร้อมแล้วไปทำด้วยกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆพร้อมแล้ว เรามาใช้นิ้วมือดีดกันเลยค่ะ อ่า ให้เด็กๆนะคะ จับแปรงแล้วก็ใช้นิ้วชี้นะคะ อ่า ดีดลงไปแบบที่รูปภาพเลย ระวังเสื้อผ้าเปียกด้วยนะคะ อ่า เสื้อผ้าจะเปื้อนนะคะ แล้วเวลาเด็กๆจะเปลี่ยนแปรงสีฟันนะคะ ให้เด็กๆนำแปรงสีฟันไปล้างก่อนนะคะ หรือว่าถ้ามีแปรงสีฟันสองอัน เด็กๆก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เปลี่ยนสีแปรงสีฟัน แต่เด็กๆเอาสีไปผสมกันได้ไหมคะ ไม่ได้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าสีมันจะเป็นยังไงคะ ถ้าผสมกัน มันก็จะกลายเป็นสีเน่าทันทีนะคะ อ่า เด็กๆก็ใช้นิ้วมือนะคะ ดีดให้กระจายทั่วไปเลย ถ้าทำเสร็จแล้วก็นำไป ไว้พักไว้ให้แห้งก่อนนะคะเด็กๆแทนของคุณครูทำเสร็จแล้วนะคะ แล้วของเด็กๆนะคะอะอย่าลืมตากให้แห้งแล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปให้คุณครูดูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ